Monster Reverse Level 4 คราวนี้แหละเอฟเฟกก็ได้ต่อสู้ก็ดี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้ ผมจะเอา Monster Reverse มาคุยกันต่อนะครับผมก็เดินทางมาถึงเลเวล4กันแล้วนะครับเลเวล4ก็ต้องบอกว่าขอแบ่งเป็น2 part เช่นเคยนะครับจำนวนที่ผมหาได้เนี่ยมี 41 ใบด้วยกันนะครับก็ค่อนข้างจะแบ่งได้ครึ่งๆเลยเนาะก็คือผมจะแบ่งเป็น 21 แล้วก็ 20 ละกันนะครับผมก็เดี๋ยวไล่ตามพลังโจมตีไปนะครับว่า Monster ที่เป็นพวกแบบ Effect Reverse Level 4เนี่ยจะมีเอฟเฟกอะไรกันบ้างครับ ซึ่งผมจะบอกว่าพอเป็นมอนสเตอร์ที่เป็น Effect Reverse Level 4 อย่างเงี้ย นอกจากมันจะใช้เอฟเฟกได้แล้ว มันก็สามารถต่อสู้ได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าถ้านับการเป็นมอนสเตอร์ที่อัญเชิญได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องสังเวยอย่างเงี้ย ตัว Level 4 ก็สามารถอัญเชิญได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องสังเวยใช่ไหมมันจะสามารถใช้ Effect Reverse ก็ได้นะครับ หรือจะเอาไปต่อสู้กับพวกมอนสเตอร์ก็ได้ เพราะว่าหลายตัวเลยมีพลังโจมตีที่ค่อนข้างโอเคนะครับ อาจจะไม่ได้สูงมากในบางตัว แต่ว่าก็พอไหวแหละนะครับ ดีกว่าไอ้พวกแบบเลเวล1 2 3 ที่พลังโจมตีจะค่อนข้างอ่อน แล้วก็จะบอกอย่างหนึ่งว่ามอนสเตอร์ที่เป็น Effect Reverse Level 4 มันมีตัวที่ไปเข้าซีรีส์นู้นซีรีส์นี้พอสมควรแหละนะครับเอฟเฟกก็เลยอาจจะดูยาวกว่าของพวกมอนสเตอร์เลเวล3ที่อาจจะดูแบบประปรายนะครับไม่ได้เข้าซีรีส์ไหนก็คือจำนวนน้อยกว่า แต่ว่าจะมีเอฟเฟกที่ค่อนข้างยาวกว่านั่นเองสำหรับตัวเลเวล4นะโอเค เกริ่นกันประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า Monster Effect Reverse Level 4 จะมีตัวอะไรบ้างใน part 1นี้นะครับตัวแรกเลยที่อยากแนะนำให้ทุกคนรู้จักนะครับก็คือ Gem Turtle ครับ Gem Turtle เป็น Monster Reverse ธาตุดินเผ่าหินผาเลเวล4พลังโจมตี0ป้องกัน 2,000 ครับ การ์ดใบนี้นะครับเมื่อมัน Reverse ขึ้นมาปุ๊บเราจะสามารถเลือกการ์ด Gem Knight Fusion จากใน deck 1ใบเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับผมนี่ก็อันนี้คือเป็นมอนสเตอร์ที่อยู่ในซีรีส์ของพวก Gem Knight นั่นแหละเนาะก็เตรียมรอชมกันละกันเนาะของ Gem Knight ผมก็เตรียมเนื้อหาไว้แล้วเหมือนกัน ตัวต่อไปนะครับผม Tindangle Trinity ครับ Tindangle Trinity นะครับเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวล4พลังโจมตี0ป้องกัน 1,500 ครับการ์ดใบนี้นะครับมีอยู่3เอฟเฟกต์ด้วยกันนะซึ่งตอนที่ผมทำของ part level 3ไปก็มีมอนสเตอร์ที่เป็นซีรีส์ Tindangle เหมือนกันนะครับไอตัวนี้เนี่ยมันมี3เอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์แรกก่อนเป็นเอฟเฟกต์ reverse นะครับเมื่อมันหงายหน้าขึ้นมา เราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ที่มีชื่อว่า Tindangle Base Gardner จากใน deck ลงมาบน field แบบพิเศษได้ 1 ตัวครับและเอฟเฟกต์ที่2นะครับเมื่อการ์ดใบนี้ที่มีการ reverse ขึ้นมาเนี่ยตราบใดที่มันยังหงายหน้าอยู่บน field นะมอนสเตอร์ Tindangle ของเราที่อยู่บน field จะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ครับและเอฟเฟกต์ที่3นะครับเอฟเฟกต์นี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้น นั่นก็คือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ถูกใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญมอนสเตอร์ลิงที่ติดชื่อ Tindangle เราจะสามารถเอาการ์ดกับดักที่มีชื่อว่าจุดจบของเจอก่อนนะครับจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ 1 ใบนะครับหลังจากที่เพิ่มขึ้นมาบนมือเสร็จแล้วให้เอาการ์ดเวทมนต์กับดัก 1 ใบส่งลงไปสุสานด้วยเช่นกันครับตัวต่อไปนะครับผม Worm Milidis ครับ Worm Milidis เป็นมอนสเตอร์ reverse ธาตุแสงเผ่าสัตว์เลื้อยคลานเลเวล4พลังโจมตี 400 ป้องกัน 1,600 ครับ การ์ดใบนี้ก็อยู่ในซีรีส์ของ Worm นะครับ Effect Reverse ของมันก็คือเมื่อมันหงายหน้าขึ้นมา ให้เราเอาการ์ดใบนี้ไปเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่าย 1 ตัวนะครับ และในทุกๆ Standby Phase ของแต่ละฝ่าย ผู้ที่ควบคุมมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้จะต้องได้รับความเสียหาย 400 point นั่นเองครับผมนะฮะเอาไปเกาะศัตรูไว้แล้วก็ค่อยๆตอด life point ได้นะ ตัวต่อไปแมลงกินคนกลายพันธุ์ครับแมลงกินคนกลายพันธุ์เป็นมอนสเตอร์ reverse ธาตุดิน เผ่าแมลงเลเวล 4 พลังโจมตี 450 ป้องกัน 600 ครับ การ์ดใบนี้นะครับก็ดูแล้วมันเป็นแมลงกินคนนั่นแหละนะ ที่ดูจะมีการพัฒนาการขึ้นมานะครับ แต่ว่า status อะไรทุกอย่างเนี่ยพลังโจมตีป้องกันไม่เปลี่ยนไปเลยนะ ไอตัวนี้นะครับมันมี2เอฟเฟกครับผมเอฟเฟกแรกก็เป็นเอฟเฟก reverse ก่อนเลยเอฟเฟก reverse ของไอตัวนี้นะครับเมื่อมันหงายหน้าขึ้นมาปุ๊บเนี่ยให้เลือกมอนสเตอร์บน field 1ตัวนะครับแล้วก็ทำลายมอนสเตอร์ตัวนั้นทิ้ง แล้วถ้าหากว่ามันทำลายมอนสเตอร์ตัวนั้นทิ้งไปได้ ให้เอาพลังโจมตีตั้งต้นของมอนสเตอร์ที่ทำลายไปนั้น มาเพิ่มพลังโจมตีให้กับมอนสเตอร์ตัวนี้ได้ครับนอกจากนั้นแล้วนะครับการ์ดใบนี้จะกลายเป็นมอนสเตอร์เผ่าเดียวกับมอนสเตอร์ที่ถูกทำลายไปด้วยครับก็เป็นความกลายพันธุ์เนาะเอฟเฟกต์ที่2นะครับก็คือการ์ดใบนี้นะเมื่อมันอยู่บน field นะครับมันจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ แล้วก็จะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ที่เป็นเผ่าเดียวกับมันด้วยครับพอจะนึกภาพออกนะว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งแบบจัด deck ที่เป็นเผ่าเครื่องจักรทั้งหมดเลย เผ่าแมลงทั้งหมดเลย เผ่านักรบทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าตัวนี้ทำลายไปใช่ไหมเปลี่ยนเป็นเผ่าเดียวกันแล้ว อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ในการทำลายมอนสเตอร์ตัวนี้ได้นะครับถือว่ามีลูกเล่นนะ ตัวต่อไป Tindangle Angel ครับ Tindangle Angel เป็นมอนสเตอร์ reverse ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวล 4 พลังโจมตี 500 ป้องกัน 1,800 ครับ การ์ดชื่อนี้นะครับผมเราสามารถใช้งานเอฟเฟกของมันได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นเอฟเฟกของมันนะครับก็คือว่าถ้ามันมีการ reverse ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ reverse 1ตัวนะครับยกเว้นตัวของ Tindangle Angel ตัวนี้นะอัญเชิญจากบนมือหรือจากในสุสานลงมาคว่ำหน้าตั้งป้องกันบน field ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า Tindangle Angel มีการใช้งานเอฟเฟกนี้ในช่วง Battle Phase ของอีกฝ่ายหนึ่ง Battle Phase ของอีกฝ่ายหนึ่งก็จะต้องจบลงทันทีครับผมการ์ดใบต่อไปนะครับ Wells Azathoth ครับผม Wells Azathoth เป็นมอนสเตอร์ Reverse ธาตุมืดเผ่าสัตว์เลื้อยคลานเลเวล 4 พลังโจมตี 750 ป้องกัน 1,950 ครับ การ์ดใบนี้นะครับก็อยู่ในซีรีส์ของ Wells นะครับผมหรือในภาษาอังกฤษก็คือจะเป็น Evil Swarm นั่นเองนะ ก็มีซีรีส์ใหม่ปรากฏขึ้นมาในคลิปนี้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับผม Effect Reverse ของมันก็ง่ายๆนะ เมื่อมันหงายหน้าขึ้นมานะครับเลือกมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field เนี่ยหนึ่งตัวแล้วก็เอามอนสเตอร์ตัวนั้นกลับเข้าไปใน deck ของเจ้าของครับ การ์ดใบต่อไปนะครับปราสาทแห่งความมืด ปราสาทแห่งความมืดเป็นมอนสเตอร์ reverse ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวล 4 พลังโจมตี 920 ป้องกัน 1,930 status อาจจะดูน่าหงุดหงิดนิดนึงนะครับ มีแบบ 20-30 ด้วยนะการ์ดใบนี้เมื่อมัน reverse หงายหน้าขึ้นมานะครับผมพลังโจมตีและพลังป้องกันของมอนสเตอร์เผ่า undead ที่อยู่บน field ทั้งหมดนะครับจะเพิ่มขึ้น 200 point นอกจากนั้นแล้วนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน field ใน ทุกๆ Standby Phase ของเรามอนสเตอร์เหล่านั้นก็จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นไปอีกครั้งละ 200 ครับ ซึ่งอัตราการเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกัน turn ละ 200 อันนี้นะครับสามารถใช้ได้ถึง Standby Phase ครั้งที่ 4 ของเราเท่านั้นเองครับไม่ได้เพิ่มไปแบบว่าไร้ขีดจำกัดนะครับก็หยุดเพิ่มได้เมื่อพลังโจมตีอัพไปประมาณ 5 ครั้งนะครับก็คือครั้งที่อัญเชิญมาแล้วก็4 Standby Phase ที่นับไปนั่นเองครับการ์ดใบต่อไปนะครับ Weather Report ครับ Weather Report เป็น Monster Reverse ธาตุน้ำเผ่าน้ำเลเวล 4 พลังโจมตี 950 ป้องกัน 1,500 ครับการ์ดใบนี้นะครับเมื่อมันหงายหน้าขึ้นมาบน field ให้เราทำลายการ์ดดาบผนึกแห่งแสงที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งทั้งหมดครับผมเมื่อทำลายเสร็จแล้วใน turn หน้าของเรานะครับเราจะสามารถเข้า Battle Phase ได้ 2 รอบครับเป็นการ์ดที่เอาไว้ต่อต้านพวกดาบผนึกแห่งแสงนั่นเองนะไอตัวนี้แม้ว่าหน้าตาจะไม่ค่อยให้ก็ตามนะตัวต่อไปนะครับผมองค์หญิงพยากรณ์อาโรชิฟครับผม องค์หญิงพยากรณ์อาโรชิฟเป็นมอนสเตอร์ reverse ธาตุลมเผ่า fairy เลเวล 4 พลังโจมตี 1,000 ป้องกัน 1,400 ครับ การ์ดใบนี้เมื่อมัน reverse ขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลือกการ์ดเวทมนต์พิธีกรรม 1 ใบจากใน deck หรือจากในสุสานเนี่ยเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับ ตัวต่อไปนะครับ Noel Shadow Ariel ครับ Noel Shadow Ariel เป็นมอนสเตอร์ reverse ธาตุน้ำเผ่า psychic เลเวล 4 พลังโจมตี 1,000 ป้องกัน 1,800 ครับ การ์ดใบนี้มีอยู่2เอฟเฟกต์นะครับ โดยแต่ละ turn นั้นเราสามารถใช้งานได้แค่เอฟเฟกต์ใดเอฟเฟกต์หนึ่งเท่านั้นนะครับเอฟเฟกต์แรกเป็นเอฟเฟกต์ reverse นะครับ ก็คือเมื่อมันมีการ reverse ขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ให้เราเลือกมอนสเตอร์ Shaddoll 1ตัวของเราที่ถูก remove ออกจากเกมไป เลือก 1 ตัวนั้น แล้วอัญเชิญลงมาแบบพิเศษบน field ของเราได้ในสภาพหงายหน้าตั้งโจมตี หรือจะเป็นคว่ำหน้าตั้งป้องกันก็ได้ครับ และเอฟเฟกต์ที่2นะครับก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงไปสุสานด้วยเอฟเฟกต์ของการ์ดนะครับเราจะสามารถเลือกการ์ดที่อยู่ในสุสานของแต่ละฝ่ายเนี่ยรวมกันให้ได้ 3 ใบนะครับแล้วก็ remove การ์ด3ใบนั้นออกจากเกมไปได้ครับการ์ดใบต่อไปทหารเฝ้ายามผู้พิทักษ์สุสานครับทหารเฝ้ายามผู้พิทักษ์สุสานเป็นมอนสเตอร์ reverse ธาตุมืดเผ่าจอมเวทเลเวล 4 พลังโจมตี 1,000 ป้องกัน 1,900 ครับนี่ก็อยู่ในซีรีส์ของผู้พิทักษ์สุสานนะครับมีซีรีส์ใหม่ให้ทำกันอีกเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมติดตามกันไปเยอะๆเด้อนะครับเอฟเฟกต์ reverse ของไอตัวนี้นะครับก็คือเมื่อมันหงายหน้าขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเอามอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่าย 1 ตัวนะครับกลับขึ้นมือของเจ้าของไปครับตัวต่อไป Fire Sorcerer ครับ Fire Sorcerer เป็นมอนสเตอร์ reverse ธาตุไฟเผ่าจอมเวทเลเวล 4 พลังโจมตี 1,000 ป้องกัน 1,500 เมื่อมันมีการ reverse ขึ้นมานะครับให้สุ่มทิ้งการ์ดจากบนมือของเรา 2 ใบออกนอกเกมไปครับผมเมื่อสุ่มทิ้งการ์ดออกนอกเกมไปแล้ว ให้เรามอบความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่ง800 ครับตัวต่อไป Poison Mummy ครับ Poison Mummy เป็นมอนสเตอร์ reverse ธาตุดินเผ่า Undead Level 4 พลังโจมตี 1,000 ป้องกัน 1,800 ครับ การ์ดใบนี้นะครับ Effect Reverse ของมันก็คือเมื่อมันหงายหน้าปุ๊บ อีกฝ่ายหนึ่งได้รับความเสียหาย 500 point ครับโทษทีนะเพื่อน นายมีเอฟเฟกแค่บรรทัดเดียว Airtime ของนายก็จะมีแค่นี้นะ ตัวต่อไปนะครับผม Ritual Ariel ครับ Ritual Ariel เป็น Monster Reverse ธาตุน้ำเผ่าจอมเวทเลเวล 4 พลังโจมตี 1,000 ป้องกัน 1,800 ครับ การ์ดใบนี้นะครับเมื่อมัน reverse ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยให้เราเลือกมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Ritual จากใน deck 1ตัวเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับ ตัวต่อไปนะครับผม Big Hamster เท้าไวครับ Big Hamster เท้าไวเป็นมอนสเตอร์ reverse ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวล 4 พลังโจมตี 1,100 ป้องกัน 1,800 นะครับเอฟเฟกของไอตัวนี้ก็คือเมื่อมันมีการ reverse มาเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราเลือกมอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าที่มีเลเวล 3 หรือต่ำกว่าจากใน deck 1ตัว อัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ในสภาพคว่ำหน้าตั้งป้องกันครับ ตัวต่อไปนะครับผม Tornado Bird ครับ Tornado Bird เป็นมอนสเตอร์ reverse ธาตุลมเผ่าสัตว์ปีกเลเวล 4 พลังโจมตี 1,100 ป้องกัน 1,000 ครับ การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ reverse ของมันก็คือเมื่อมันหงายหน้าขึ้นมาเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักที่อยู่บน field 2ใบครับผมเอาการ์ด2ใบนั้นกลับขึ้นมือของเจ้าของไป ตัวต่อไปนะครับ Well Face ครับผม Well Face เป็นมอนสเตอร์ reverse ธาตุมืดเผ่าสัตว์ปีกเลเวล 4 พลังโจมตี 1,150 ป้องกัน 1,850 ครับเอฟเฟกต์ reverse ของมันนะครับเมื่อหงายหน้าขึ้นมา เลือกการ์ด1ใบที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับแล้วก็เอากลับขึ้นมือของเจ้าของไปครับ ตัวต่อไปนะครับผม Sound Warrior Cysus ครับ Sound Warrior Cysus เป็นมอนสเตอร์ reverse ธาตุลมเผ่าเครื่องจักรเลเวล 4 พลังโจมตี 1,200 ป้องกัน 1,900 ครับ การ์ดใบนี้นะครับมีเอฟเฟกต์อยู่ 3 อย่างด้วยกันครับ บอกเลยว่า text effect ของมันยาวมากนะครับ มาดูเอฟเฟกต์แรกเป็นเอฟเฟกต์ reverse นะครับ เมื่อมันหงายหน้าขึ้นมา เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ Sound Warrior 1 ตัวจากใน deck นะครับยกเว้นตัวของ Sound Warrior Salsus เองเนี่ย เอามอนสเตอร์ 1 ตัวนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือครับนะมาอีกแล้วซีรีส์ใหม่นะเอฟเฟกที่2นะครับก็คือ turn ละครั้งเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่เป็น Sound Warrior 1 ตัวจากบน field หรือจากในสุสานนะครับยกเว้นตัวของ Sound Warrior Cysus เองเนี่ยเมื่อเลือกมอนสเตอร์ตัวนั้นเสร็จแล้วนะครับตัวของ Sound Warrior Cysus จะมีชื่อเดียวกับมอนสเตอร์ที่เราเลือกตัวนั้น และมีเอฟเฟกเดียวกับมอนสเตอร์ตัวนั้นไปจนกว่าจะจบช่วง end phase ครับและเอฟเฟกที่3นะครับก็คือ remove การ์ดใบนี้ออกจากสุสานไป แล้วก็เลือกมอนสเตอร์ Sound Warrior 1 ตัวที่ถูก remove ออกจากเกมไป ยกเว้นตัวของ Cysus เองนะครับแล้วก็เอามอนสเตอร์ที่ถูก remove ไปนั้นน่ะอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ครับ ตัวต่อไปนะครับราชา Big Eye ครับราชา Big Eye เป็นมอนสเตอร์ reverse ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวล 4 พลังโจมตี 1,200 ป้องกัน 1,000 ครับ การ์ดใบนี้นะครับ เอฟเฟกต์ reverse ของมันก็คือเมื่อมันหงายหน้าขึ้นมาปุ๊บให้เราเอาการ์ด 5 ใบบนสุดของ deck ขึ้นมาดูนะครับแล้วก็สามารถเรียงลำดับการ์ด 5 ใบนั้นได้อย่างอิสระเลยครับผมBig Eye เอาไว้สอดส่องการ์ดของตัวเองนั่นเองนะ ตัวต่อไปนะครับผมผู้สังเกตการณ์แห่งเผ่าพิทักษ์สุสานครับผู้สังเกตการณ์แห่งเผ่าพิทักษ์สุสานนะครับเป็นมอนสเตอร์ reverse ธาตุมืดเผ่าจอมเวทเลเวล 4 พลังโจมตี 1,200 ป้องกัน 2,000 ครับการ์ดใบนี้นะครับเมื่อมันหงายหน้าขึ้นมา เราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ที่ติดชื่อผู้พิทักษ์สุสานที่มีพลังโจมตี 1,500 หรือต่ำกว่านะครับอัญเชิญจากใน deck 1ตัวลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับ ตัวต่อไปตัวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ Machiners Defender ครับ Machiners Defender เป็นมอนสเตอร์ reverse ธาตุดินเผ่าเครื่องจักรเลเวล 4 พลังโจมตี 1,200 ป้องกัน 1,800 ครับ การ์ดใบนี้นะครับเมื่อมันมีการหงายหน้าขึ้นมาปุ๊บให้เราเอาการ์ดที่มีชื่อว่าผู้บัญชาการโควิงตัน1ตัวจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับ จนตัวสุดท้ายของคลิปนี้ก็ยังมีการปูทางไปยังซีรีส์ที่เป็นพวกแบบ Machiner อะไรพวกนี้ด้วยนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งน้อยพวกนี้ ในส่วนคลิปนี้ก็จะเป็น 21 ตัวที่ผมเล่าให้ฟังไปนะครับผมท่านผู้ชมรู้จักตัวไหนอยู่แล้วบ้างนะครับหรือเพิ่งได้มารู้จักกับในคลิปนี้นะครับก็มาแชร์ประสบการณ์นู่นนี่นั่นกันได้เลยนะ แล้วก็ของ Monster Effect Reverse ที่เป็น Level 4 Part 2 ก็เดี๋ยวรอติดตามกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ